รับมอบอำนาจมาให้แจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลนะฮะแล้วก็คณะบุคคล นิติบุคคล แล้วก็ สื่อต่างๆนะฮะที่ลง ในสื่อโซเชียลนะฮะกล่าวหาให้ร้าย คุณธัญญาจันโอชา และคุณนิษฐาจันโอชา ให้ได้รับความเสียหายในประเด็น ตามหาลูกประยุทธ์นะครับ นะฮะซึ่ง ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทั้งสองคน แล้วก็ผมในฐานะทนายความผู้รับมอบอำนาจเนี่ยก็จะขอมาชี้แจงในประเด็นต่างๆ ที่ถูกกล่าวหา ในสื่อโซเชียลทั้งหมดนะครับ
เราได้รับความเสียหายยังไงอะคะ
ได้รับความเสียหายอย่างไรท่านนักข่าวคงจะทราบดีนะครับว่าข้อมูลที่เขาไปแชร์กันก็ดีนะในปั่นในทวิตเตอร์ก็ดีนะแล้วก็ มีนักการเมืองบางคนเนี่ยนำมาโพสต์ใน Facebook นะฮะ ปั่นกระแสขึ้นมาเนี่ย ซึ่งไม่เป็นความจริงเป็นเท็จทั้งสิ้นนะฮะ แล้วคนที่หลงเชื่อขาดสติขาดการไตร่ตรองนะฮะก็ โพสต์ต่อ แชร์ต่อแสดงความคิดเห็นเสียหายหาย ซึ่ง ถือว่าเป็นเหยื่อของนักการเมืองกันแล้วกันนะพวกนี้ฮะก็ต้องถูกดำเนินคดี นะฮะ
มีการเอาผิดนักการเมืองไหมครับ
โดยเฉพาะสส พรรคก้าวไกลเนี่ยฮะตรงนี้เราแจ้งดำเนินการด้วยไหมฮะ
อันนี้ต้องเป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนที่จะพิจารณานะครับว่าจะถึงใครบ้างนะครับเพราะว่า ตามในฐานะที่ผมเป็นนักกฎหมายมุมมองเนี่ยนะครับก็ เราดูว่าหนึ่งอาจจะเป็นตัวการร่วมก็คือข้อมูลเนี่ยมันจะมาจาก Twitter แล้วก็รับข้อมูลอันเป็นเท็จจาก Twitter มาแล้วก็มาปั่น พอปั่นเสร็จปุ๊บก็มีคนเข้ามาเม้นมาแชร์มา ก่อให้เกิดความเสียหายหรืออาจจะเป็นผู้สนับสนุนอันนี้ต้องเป็นเรื่องของ พนักงานสอบสวนพิจารณานะส่วนจะเป็นใครยังไงก็แล้วแต่พนักงานสอบสวน วินิจฉัยว่าการกระทำของเขาเนี่ยเข้าข่ายการกระทำความผิดหรือไม่ครับผม
การแจ้งข้อไอ้การให้ดำเนินคดีในเรื่องของตามหาลูกคุณประยุทธ์เนี่ยมันเข้า ข่ายความผิดยังไงฮะ ลองอธิบาย
คือมันเป็นกรณีหมิ่นประมาทนะครับหมิ่นประมาทหมายถึงว่าใส่ความผู้อื่นเนี่ยต่อบุคคลที่สามก็คือว่าเอามาปั่นในกระแสโซเชียลเนี่ย ซึ่งไม่มีมูลความจริงอ่ะผมยกตัวอย่างให้ก็ได้ครับ กรณีที่หาว่าเขาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเพื่อหลบหนีเพื่อฟอกเงินอะไรเงี้ย ซึ่งล้วนเป็นเท็จทั้งสิ้น อันนี้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่แก่แก่ลูกฟาร์มผมทั้งสองคนนะครับ
เราได้รวบรวมรายชื่อหรือว่าบุคคลที่เราจะฟ้องมาให้กับทางพนักงานสอบสวนหรือยังคะ
อ๋อรวบรวมทั้งหมดเลยครับรวบรวมมาเป็นจะจะเยอะฮะจะ
มีมีมากน้อยแค่ไหนคะ
มีมีมีเยอะครับผมมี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 เยอะฮะจำนวนมากเลยครับ
ประมาณนะประมาณนะตัวเลขนะประมาณ
ประมาณก็คือ เป็นหลักร้อยนะฮะแต่ไม่ทราบว่าจะมีตัวตนจริงสักกี่คนนะฮะก็เพราะว่าในทวิตเตอร์เนี่ย มันก็จะมีทั้งตัวจริงตัวปลอมไม่มีตัวตน คือใครที่เข้าไปก็อาจจะรู้นะฮะว่าใน Twitter นะมันมีแต่ไม่มีตัวตน เนาะเยอะมาก นะฮะ
ทีนี้ก็จะไม่สามารถติดตามตัวคนที่เป็นใช้ชื่อแฝงชื่ออะไรในทวิตเตอร์ได้จะทำยังไงฮะ
อ๋อ อันนี้มันต้องเป็นความสามารถของพนักงานตำรวจนะครับว่าเขาจะตรวจสอบยังไงจะ
ไปไป นอน
โยงไปถึงไหนอะไรยังไงเพราะว่าอันนี้ผมก้าวล่วงไม่ได้เพราะอันนี้เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนเขาที่จะไปสอบสวนสืบสวนหาความจริงว่า ไอ้ทวิตเตอร์อันนี้คนใช้อันนี้หรือ Facebook อันนี้คนใช้นี้ชื่อจริงชื่อปลอมสมัครในชื่อ ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยฮะมันเป็นหน้าที่ของตำรวจนะครับ
ที่มาแจ้งความวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีกำชับอะไรยังไงบ้างฮะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ได้กำชับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับท่านนะเพราะผมมาในนามส่วนตัวของ คุณธัญญาคุณนิษฐาจันทร์โอชาครับผม
แต่ก่อนหน้านี้ทางทางบุตรท่านทั้งสองคนเนี่ยก็ถูกกล่าวหาหรือถูกติติงในในโซเชียลอยู่ตลอด แต่ทำไมถึงได้เพิ่งมาแจ้งวันนี้ครับท่าน
อ๋อคือกราบเรียนงี้นะครับว่ากรณีนี้นะฮะเป็นกรณีที่ว่า ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะครับคือกล่าวหาว่าทาง ลูกสาวของท่านนายกหรือว่าลูกความผมทั้งสองคนเนี่ย ทุจริตนะฮะหรือว่า โกงเงินประเทศอะไรลักษณะนี้นะฮะเป็นจำนวนมากเป็นหมื่นล้านเป็นอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งไม่มีมูลความจริงฮะคือว่าทุกทีเนี่ยนะฮะทั้งสองคนเนี่ยหรือว่าก็ พยายามอดทนอดกลั้นนะฮะที่ที่ผมได้คุยนะอดทนอดกลั้นคือว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวในเรื่องการเมืองหรืออะไร ทั้งสิ้นแต่ว่ากรณีนี้เป็นการพาดพิงแล้วก็ให้ร้ายอย่างร้ายแรงแล้วก็เกิดผลเสียแก่วงตระกูลและครอบครัวก็เลยต้องดำเนินการครับผม
ผู้มอบอำนาจทั้งสองคนเนี่ยยังอยู่ในประเทศใช่ไหมฮะ
อ๋ออยู่ในประเทศไทยครับคือกราบเรียนงี้นะฮะประเด็นพวกนี้เดี๋ยวผมจะชี้แจงให้ให้ทางนักข่าวทราบเลยฮะว่า มันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับกรณีเปลี่ยนชื่อก็ดีหาว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลก็ดี หาว่าเขาเปลี่ยนนามสกุลเพื่อที่จะหลบหนีเพื่อที่จะ ฟอกเงินเพื่อที่จะไปใช้ชีวิตต่างประเทศอะไรเงี้ยซึ่งล้วนเป็นเท็จทั้งสิ้นนะฮะไม่ไม่ได้เป็นความจริงเลย ผมมีหลักฐานซึ่งจะมอบพนักงานสอบสวนครับว่าตัวเนี่ยอยู่เรียนประเทศไทยนะ จบประเทศไทย นะฮะไม่ได้อยู่ต่างประเทศ ตามที่ข้อกล่าวหาครับซึ่งซึ่งคนเนี่ยพอ มีอคติปุ๊บเนี่ย พอเห็นเขาเม้นเขาแชร์มาปุ๊บใส่เลยโดยที่ไม่ได้ตรวจสอบความเป็นจริงเนี่ยก็คือ มันมันเป็นการที่ว่าให้ร้ายแก่แก่แก่คนอื่นเขาเป็นการละเมิดสิทธิของเขา ครับผม
เอ่อข้อหานอกจากหมิ่นประมาทมีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ก็คือตามที่ที่ดูข้อหาเนี่ยคือผมก็จะตั้งมารวมๆนะว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับกฎหมายอาญาแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ ส่วนการปรับบทข้อกฎหมายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนซึ่งจะไปไปปรับไปปรับบทนะฮะเพราะผมไม่สามารถไปก้าวล่วงหรือว่าไปชี้นำท่านได้ว่าจะผิดมาตรานี้มาตรานี้ อย่างกรณีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะผมยกตัวอย่างให้ฟังก็ได้ฮะเช่นเช่นคดีชายขาเป๋ที่ถูกรุมทำร้าย ทนายก็ยืนยันว่าจะให้ดำเนินคดีข้อหาฆ่าโดยไตร่ตรองแต่พอถึงพนักงานตำรวจพนักงานสอบสวนเขา หรือพนักงานอัยการเขาว่าเป็นการ ทำร้ายและมีเหตุให้ถึงแก่ความตายโดยโดยธรรมดาไม่ได้ไตร่ตรองจนโทษจนต้องถึงโทษประหารชีวิต อันนี้ฮะก็เลยเพราะว่าตัวนี้ก็เลยเป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่ไปปรับบทกฎหมายครับผม
ในส่วนของผู้การสำเริงฮะ ในส่วนตรงนี้ที่ทางทนายระบุว่าจะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีกับ ร้อยคน ตรงนี้ตำรวจเองจะสืบสาวหรือว่าจะต้องครบสอบให้ให้ให้ครบทั้งร้อยคนไหม
ก็ก็ต้องอยู่ที่พยานหลักฐานว่ามันนำไปสู่ใครนะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนใจเดี๋ยวกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งก็คงตั้งคณะทำงาน ในในรูปของ กองบังคับการนะครับเพื่อว่า เนื่องจากเป็นคดีที่ที่ สื่อมวลชนและประชาชนสนใจนะครับนะแล้วก็
ท่านพูดออกไมค์หน่อยครับ
อาจจะมี อาจจะมี
ขออนุญาตด้วยความเคารพงั้นงั้นเริ่มใหม่เพราะว่ามันใหม่ไม่เข้าขอขอด้วยความเคารพครับ
ครับ
คำถามเดิมครับท่านในในส่วนของผู้ต้องผู้ถูกกล่าวหาประมาณร้อยคนเนี่ยตำรวจจะดำเนินการครบไหมในเมื่อมันดูท่าทางแล้วมันมันเป็นไปได้ยากร้อยคนเนี่ย
ก็อันนี้ คงคงยังยังบอกไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้เห็นพยานหลักฐาน นะครับนะพนักงานสวนยังไม่ได้เห็นพยานหลักฐานตอนนี้ยังไม่ยังยังไม่ถึงขั้นที่จะแจ้งความเพราะว่าเขามาพบแล้วก็พอดีพวกเรา มาขอถามข้อมูลก่อนตอนนี้พนักงานสวนตำรวจเรายังไม่เห็นอะไรเลย ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับนะแต่ในแนวทางการปฏิบัติเนี่ยนะครับเมื่อเป็นคดีที่น่าสนใจเนี่ยทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ได้ ได้สั่งได้มอบหมายให้กองบังคับการเนี่ยคงต้องตั้งเป็นรูปคณะทำงานเพื่อความรอบคอบนะครับแล้วก็ถ้าประกอบกับที่ ที่ทางผู้เสียหายนะครับพูดเบื้องต้นเนี่ย ก็ หลักฐานหรือข้อมูลเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะคงทำ คนเดียวคงไม่ไหวคงต้องใช้ในรูปของคณะกรรมการช่วยกันทำเพื่อให้มัน สมบูรณ์แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานได้ ได้รัดกุมมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตรงนี้มันกดดันไหมกับการที่ ผู้เสียหายเป็นลูกนายกและการทำงานตำรวจเนี่ยมันลักษณะเหมือนกดดันไหมท่าน
ถ้าถามความเห็นผมผมไม่ได้กดดันเพราะเขาไม่ได้มาในฐานะลูกนายกนะฮะท่านมาท่านมาในฐานะเป็นผู้เสียหายมีใครไปกล่าวหาเหมือนพวกเราครับถ้ามีคนกล่าวหาก็ก็เหมือนกันนะ
ก็ถึงต้องจับให้ได้
ก็จริงๆเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าลูกนายกชื่อนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าโดยทั่วไปก็ไม่ท่านก็ไม่ค่อยได้ออกทางสื่ออะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของที่ตัวบุคคลที่ได้รับความเสียหายนะเขาได้รับความเสียหายก็มอบหมายให้ทนายมาแจ้งแจ้งความนะครับ ส่วนจะไปไปเลย ใครที่เป็นคนผิดหรืออะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องดูพยานหลักฐาน แล้วก็ตำรวจก็ต้องรวบรวมแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับ ว่ามันไปถึงใคร มันอาจจะเกินร้อยหรือไม่ถึงร้อยตามที่ทางทางผู้เสียหายมาแจ้งก็ได้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้เลย
ความยากในการสืบหาตัวคนที่มากล่าวหาใน Twitter นะครับว่าเป็น account เยอะอะไรเงี้ยครับเราจะสามารถสืบหาตัวเขาได้ไหม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยขึ้น มันก็สามารถสามารถไปถึงได้ เพียงแต่ถ้าบางบางอันมันมันมีการปกปิดแล้ว เทคโนโลยีมันไปไม่ถึงนะครับ มันก็อาจจะอาจจะ อาจจะไปไม่ถึงได้ แต่ว่า ตอนนี้ผมคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีหน่วยงานที่ ที่ มีความรู้ความชำนาญเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเราอาจจะต้องขอความร่วมมือหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยครับ
หมายความว่าจะร่วมกับปอทด้วยใช่ไหมท่าน
ก็เราก็คงต้องทุกหน่วยของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ถ้าเกิดเราเราคิดว่า เอ่อเขามีความรู้ความเชี่ยวชาญมากกว่านะครับเราก็ต้องขอข้อมูลจากเขาครับเป็นเป็นเรื่องปกติครับของพนักงานสอบสวนเพราะพนักงานสอบสวนเนี่ยมีหน้าที่ในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความทราบว่าเอ่อเป็นความผิด จริงหรือไม่ยังไงในข้อหาอะไรครับ
ท่านทนายนิดนึงค่ะ อย่างร้อย account ของโซเชียลมีเดียนี่มีนักการเมืองมายังไงอะไรบ้างคะ
คือคือกราบเรียนเนี้ยถ้าถ้าผมผม ผมดูตาม
เปิดไมค์ด้วยครับ
คือคือเรียนเนี้ยผมดูตามเบื้องต้น คือผมไม่ได้เข้าไปเช็คไม่ได้ไปอะไรดูตามเบื้องต้นตามที่ปรากฏในเฟซในอะไรพวกนี้ฮะก็ ก็คือเหมือนเขารับลูกมาจากใน Twitter นะฮะที่อย่างที่กราบเรียนไปแล้วอะว่าแล้วก็มาปั่นในในเฟซ แล้วก็มีคนหลงเชื่อ หลงเชื่อก็ใส่ ข้อมูลมาใส่อะไรมา เหมือนลักษณะเป็นการสนับสนุนหรือเป็นการชี้นำชี้เป้าอะไรเงี้ยลักษณะนี้ครับต้องนี้ต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนเขาจะปรับบทกฎหมายว่ามันจะเข้าเป็นตัวการหรือเป็นผู้สนับสนุนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ
เป็นคุณอมรรัตน์หรือเปล่าครับของพรรคก้าวไกล
อันนี้นักข่าวถามผมผมไม่ไม่ไม่ขอตอบครับ เพราะว่าก็รู้ๆกันอยู่อะฮะก็ อันนี้ต้องไปวิเคราะห์กันเองครับผมฮะ
นอกจากรายชื่อของ Account ในโซเชียลมีเดียแล้วมีพวกวิดีโอคลิปมีอะไรอีกไหมคะในในส่วนของพยานหลักฐานนะคะท่าน
คืออันนี้น่าจะมีนะผมผมผมเข้าใจเพราะว่าว่ามันมันไปเร็วมากที่ที่ตที่ได้รับข้อมูล หมายถึงว่าจากที่ทางผู้เสียหายเขา เขาแจ้งให้ฟังเนี่ยว่ามัน มันปั่นไป เยอะฮะ
นอกเหนือจากการมอบให้แจ้งความดำเนินคดีอาญานี่มีได้รับมอบให้ส่วนของการเรียกร้องในทางแพ่งด้วยไหมฮะ
คือคือกราบเรียนงี้ว่าในส่วนของผู้เสียหายเนี่ย ทั้งสองเนี่ยยืนยันว่าให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด เพื่อไม่ให้เป็นบรรทัดฐานคือกรณีเนี้ยมันจะมีเยอะฮะตอนนี้คือว่า พอด่าว่าเขาแล้วใส่ร้ายป้ายสีเขาแล้วเนี่ยสุดท้ายมาขอขมามา มากราบการคือว่าจะไม่เอาเป็นบรรทัดฐานแบบนั้นครับคือว่าจะให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุด คือไปว่ากันที่ศาล ศาลจะจะตัดสินยังไงจะเมตตายังไงจะให้ทำคุณประโยชน์ยังไงก็ก็ไปว่ากันที่ศาลคือให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดครับผม
ก็คือทางบุตรสาวนายกยืนยันว่าจะไม่มีการมาประเภทแบบรู้เท่าไม่ถึงการหรือว่ากล่าวขอโทษผ่านสื่ออะไรอย่างนี้ไม่มีใช่ไหม
คือเบื้องต้นเนี่ยท่าน ยืนยันมาอย่างนี้นะครับว่าให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดเพราะว่าจะได้ไม่จะได้เป็นบรรทัดฐานแก่บุคคลทั่วไป จะได้ไม่มาละเมิดสิทธิของคนอื่น จะได้ตรวจสอบให้ดีก่อนก่อนที่จะ ว่าใคร ให้ร้ายใครไม่ใช่ว่าพอว่าว่าร้ายใครแล้ว สุดท้ายคือถือดอกไม้ธูปเทียนมาขอขมาแล้วจบเรื่องกันมันมันจะกลายเป็นบรรทัดฐานและทำให้ให้คนที่ คิดจะทำความผิดเนี่ย ก็สรุปง่ายๆว่าเอ้ยเดี๋ยวกูทำไปสุดท้ายเดี๋ยวกูก็เอาพานธูปเทียนไปขอขมาจบมันไม่ใช่นะฮะ คือกรณีนี้ก็คือยืนยันให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดครับผม
ครับแล้วตัวเจ้าทุกข์จะมีออกมาเผยเผยตัวแบบว่าบอกกับสื่อมวลชนหรือสังคมไหมครับ
อ๋อเขามอบหน้าที่ให้ผมมาดำเนินการแล้วครับ ในในส่วนนี้ฮะ เพราะว่าผมจะชี้แจงข้อเท็จจริงให้ทราบนะฮะผมขออนุญาตเลยได้ไหมฮะชี้แจงข้อเท็จจริงนะฮะ
ครับ
ได้นะฮะก็คือคือคืออย่างนี้นะฮะคือว่าผมผมขออนุญาต อ่านในนามของของคุณธัญญากับคุณนิษฐานะครับ นะฮะซึ่งซึ่งให้ข้อมูลมาเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเอกสารซึ่งจะให้กับพนักงานสอบสวนในส่วนที่ที่ทางคุณธัญญาและคุณนิษฐาชี้แจงมานะฮะผมขออนุญาตเลยนะครับนะ คำชี้แจงของนางสาวธัญญาจันโอชาและนางสาวนิษฐาจันโอชานะฮะ จากข้อกล่าวหาในโซเชียลมีเดีย นะฮะตามหาลูกประยุทธ์ที่เป็นกระแสสังคมในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ข้าพเจ้านางสาวธัญญาจันโอชาและ นางสาวนิษฐาจันโอชาประสงค์จะดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลคณะบุคคลนิติบุคคลหรือสื่อใดๆที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จด่าทอให้ร้ายกล่าวหาคุกคามหมิ่นประมาทข้าพเจ้าทั้งสองเช่นกล่าวหาว่าข้าพเจ้าเปลี่ยนนามสกุล นะเพื่อหลบหนีเป็นเส้นทางฟอกเงินของบิดา อาศัยอยู่ในคฤหาสน์ในประเทศอังกฤษนะฮะ โดยปราศจากหลักฐานและไม่มีข้อมูลความจริงก่อให้เกิดความเสียหายต่อข้าพเจ้าทั้งสองและวงศ์ตระกูล ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหมิ่นประมาทอย่างร้ายแรงนะฮะ ข้าพเจ้าทั้งสองไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับงานของบิดาไม่เคยแสดงความคิดเห็นใดๆทางการเมือง วันนี้ข้าพเจ้าทั้งสองจำเป็นต้องปกป้องเกียรติยศศักดิ์ศรีสิทธิของตนเองและวงศ์ตระกูล ข้าพเจ้าทั้งสองขอเรียนชี้แจงในประเด็นข้อกล่าวหาซึ่งเป็นความเท็จทั้งสิ้นดังนี้ ต่อไปจะเป็นข้อกล่าวหานะฮะที่ปรากฏในสื่อโซเชียลนะครับนะข้อกล่าวหาแรกนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนมาใช้นามสกุลของมารดาเพื่อทำเรื่องผิดกฎหมายเช่นฟอกเงิน ขอวีซ่าหนีไปต่างประเทศนะฮะ อันนี้ ข้อเท็จจริงนะครับไม่เคยเปลี่ยนชื่อและเปลี่ยนนามสกุลนะฮะยังคงใช้ชื่อธัญญาจันโอชาและนิถาจันโอชา ตั้งแต่กำเนิดจนถึงปัจจุบันนะครับ อันนี้ให้ให้เข้าใจด้วยกันนะฮะ และกล่าวหาว่าไม่ได้อยู่ในประเทศไทยนะฮะอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะฮะก็คืออยู่ในประเทศไทยมาตลอดนะครับใช้ชีวิตตามปกติ เช่นประชาชนทั่วไปนะฮะ ข้อกล่าวหาที่สามนะฮะกล่าวหาว่าเรียนอยู่ประเทศออสเตรเลียนะฮะก็คือไม่เคยเรียนอยู่ประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็ เคยเดินทางไปเที่ยวครั้งเดียวตอนวัยเด็กอันนี้คือข้อมูลที่ได้รับมานะฮะข้อสี่ เรียนอยู่ต่างประเทศ นะฮะ อันนี้คือกราบเรียนงี้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะลูกความเนี่ยฮะเรียนอยู่ที่ สาธิตจุฬานะฮะตอนตอนตอนประถมและตอนมัธยมนะฮะ แล้วก็เรียนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเท่านั้นนะฮะ แล้วก็ข้อกล่าวหาที่ห้า กล่าวหาว่าสอบตกปริญญาตรีนะฮะอธิการบดีโดน กดดันให้รับเข้าเรียนต่อ อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงว่าคือไม่ไม่เคยเรียนต่อปริญญาโทที่ไหนนะฮะ นะแล้วก็ไม่เคยสอบตก ชั้นปริญญานะฮะและชั้นปริญญาโทเนี่ยไม่เคยสอบตกเพราะไม่เคยเรียนนะแล้วก็เรียนจบนะฮะเรียนจบตอนปลายเนี่ยที่ที่จุฬาเนี่ยด้วยเกรดเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ และ สามจุดเก้าหก นะฮะ แล้วก็เรียนจบปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาเนี่ยได้เกียรตินิยมทั้งคู่นะฮะแต่เป็นอันดับสองนะครับ นะฮะก็ขอให้เข้าใจด้วยนะฮะที่ไปเม้นไปกล่าวให้ร้ายเขาเนี่ยมันมันไม่เป็นความจริงนะ แล้วข้อกล่าวหาที่หกเนี่ย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ประเทศอังกฤษโดยมีเจ้าสัวซื้อให้ นะฮะ ก็เรียนว่าทั้งสองคนเนี่ยนะฮะใช้ชีวิตตามปกติในประเทศไทยนะฮะไม่เคยพำนักอาศัยอยู่ประเทศอังกฤษ หรือประเทศอื่นใดเป็นเวลานานนะฮะไม่เคยพักอาศัยในคฤหาสน์ แล้วก็เคยเดินทางไปเที่ยวประเทศอังกฤษเนี่ยครั้งล่าสุดเมื่อปีห้าแปดนะฮะแล้วก็ใช้วีซ่านักท่องเที่ยว แล้วก็เข้าพักโรงแรมตามปกติ นะฮะแล้วก็เอกสารหลักฐานการเดินทางเข้าออกเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะมอบให้พนักงานสอบสวนไว้เลยครับว่าไม่ได้เป็นตามที่ข้อกล่าวหาเลยครับว่าอยู่ต่างประเทศเรียนต่างประเทศเพราะว่าหลักฐานตัวนี้จะมีประวัติหมดเลยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจนถึงปัจจุบันถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาอันนี้คือทางเจ้าตัวเขาไปขอคัดมานะครับที่ตรวจคนเข้าเมือง นะฮะเพื่อที่จะเป็นหลักฐานยืนยันว่า ไม่ได้เป็นไปตามที่ข้อกล่าวหาเลยครับนะฮะแล้วข้อกล่าวหาที่เจ็ดที่ว่ามีการซุกเงินฟอกเงินโดยบิดาโอนเงินให้ ในบัญชีต่างประเทศนะก็ยืนยันว่ามีแค่บัญชีเดียวนะในประเทศไทยบัญชีต่างประเทศไม่มีนะครับ แล้วก็ข้อกล่าวหาที่แปดว่าบิดาโอนเงินเข้าบัญชีลูกทั้งสองเพื่อฟอกเงินนะฮะ อันนี้นะฮะบิดานะโอนเงินให้จริงนะครับในปีห้าหกนะฮะ มันซึ่งไม่ใช่เรื่องใหม่หรือเป็นความลับนะครับเป็นบิดาได้แจ้งนะคือได้แจ้งต่อพนักงานเนี่ยก่อนต่อเจ้าที่เนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปชเนี่ยอย่างเปิดเผย ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะฮะเมื่อปีห้าเจ็ด ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นข่าวหลายหนหลายครั้งซึ่งนักข่าวก็อาจจะทราบดีอยู่แล้วว่า ท่านนายกเนี่ยได้ได้ ยื่นบัญชีทรัพย์สินและได้แจ้งเงินตัวนี้แล้ว นะฮะ ก็ยังเอาไปกล่าวหาให้ร้ายท่านอีกว่าเป็นการฟอกเงินนะซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องนะฮะและเงินตัวนี้ ก็ได้มีการชี้แจงแล้วว่ามันเป็นเงินที่ได้มาจากการขายที่ดิน ของบิดาท่านนายกคือท่านพันเอกประภัสจันทร์โอชานะฮะ และมีการแบ่งแบ่งทรัพย์สินก็ตอนคือตอนที่ท่านประภัสยังอยู่เลยนะฮะให้กับลูกๆให้กับคนในครอบครัวของท่านนะฮะซึ่งไม่ใช่เป็นเงินที่ว่าโอนไปเพื่อฟอกงงฟอกเงินมันมันไม่ใช่ฮะตามที่กล่าวหานะฮะ และข้อเก้าเนี่ยฮะทำไมไม่เคยมีภาพหลุดในโซเชียลมีเดียนะฮะ ก็คืออันนี้ผมได้สอบถามแล้วเขาบอกว่าเขา ไม่มีบัญชีส่วนตัวเขาไม่ได้ใช้โซเชียลมีเดียนะฮะ แล้วก็กลุ่มเพื่อนเนี่ยที่ติดต่อกันเนี่ยก็ก็ทราบดีว่าเขาไม่ประสงค์ที่จะจะให้มีการแชร์ภาพเขาหรือว่า นำภาพเขาไปแอบอ้างหมายถึงว่าถ้ามีภาพเขาเนี่ยอาจจะมีคนเอาไปแอบอ้างก็ได้ว่าเฮ้ยลูกนายกเป็นเพื่อนฉันเป็นอะไรฉันนี้ซึ่งลักษณะนี้แกก็เลยว่าไม่ไม่ประสงค์ที่จะทำตัวแบบนั้นนะฮะ ข้อสิบนะฮะ กล่าวหาว่าไม่เปิดเผยตัวเหมือนลูกนักการเมืองหรือลูกนายกคนอื่นๆนะฮะ อันนี้ก็ขอเรียนว่านะทั้งสองเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติเหมือนประชาชนทั่วไปนะฮะ ไม่ต้องการให้เป็นที่รู้จักนะฮะแล้วก็ว่าเป็นลูกใครเพราะไม่ต้องการใช้อภิสิทธิ์หรือว่าได้รับอภิสิทธิ์ใดๆก็เลย ไม่ ไม่เปิดเผยตัวนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับการต่างๆเนี่ยก็ไม่เคยเกี่ยวข้องหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับตำแหน่งของบิดานะฮะ นี้เขาฝากมาว่าถ้ามีการแอบอ้างเนี่ยฮะว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยอ้างถึงเขานะฮะถึงลูกความผมเนี่ยก็คือคุณธัญญากับคุณนิษฐาเนี่ย ว่าสามารถช่วยเหลือวิ่งเส้นอะไรได้เงี้ยก็คือเป็นเท็จทั้งสิ้นนะฮะเพราะว่าเขาจะไม่ยุ่งหรือคือไม่ ไม่ไปติดต่อไม่ไปอะไรใครคือว่าจะอยู่ตามปกติสุขก็คือตามตามเรื่องตาม อัธยาศัยของเขาแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็เขาก็กราบเรียนอีกว่าถ้า เขาเนี่ยต้องการใช้สิทธิทางกฎหมายนะฮะเพื่อดำเนินคดีจนถึงที่สุดกับผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จด่าทอให้ร้ายกล่าวหาคุกคามหมิ่นประมาทนะฮะ ทั้งหมดทั้งผู้ที่โพสต์และแชร์ในทุกช่องทางนะของโซเชียลมีเดียนะไม่ว่าเป็น Facebook Twitter YouTube รวมถึงสื่อพื้นที่สาธารณะอื่นใด นะฮะไม่มีการยอมความใดๆทั้งสิ้นอันนี้อันนี้คือที่ความประสงค์ของทางคุณธัญญาและคุณนิษฐาจันโอชานะฮะ ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีหลักฐานมีข้อมูลเกี่ยวกับการกระทำความผิด หรือว่าที่ไปให้ร้ายของบุคคลทั้งสองเนี่ยก็ ส่งข้อมูลมาทางอีเมลได้นะฮะทางรอจุดแล้วก็วันห้าห้าห้าแล้วก็ at gmail dot com นะฮะ คือและไอ้ตัวเนี้ยคำชี้แจงตัวนี้เดี๋ยวผมจะมอบให้ทางนักข่าวด้วยนะ ครับ อ่ามีมีมี มีคำชี้แจงแค่แค่นี้ครับผมไม่ทราบมีใครจะถามอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยว
ยื่นเอกสารหน่อยครับ
ยื่นเอกสารหน่อยตอนยื่นเลยครับ ตอนยื่นกับทางผู้การนะครับ
ตรงกลางเลยนะครับ
ตรงกลางหน่อยตรงกลางหน่อยครับ
นานๆเลยนะคะนานๆเลยค่ะ
ยืนเลยครับนายตำรวจยืนเลยครับผม ทานข้าวที่ไหนดีครับผู้การ
ขอบคุณครับ
การเลี้ยงข้าวที่ไหนดีมาเยอะเลย
ก๋วยเตี๋ยวเอง
ก๋วยเตี๋ยวเหรอแล้วไปลงบัญชีนะครับ
เตี๋ยวอร่อย
ไม่รู้อร่อยจะลงบัญชีท่านเลยนะ